เอา มีแต่แนวเฮ็ดเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น
สบายดีเด้อ ซุมเจ้าสบายดีตอนบ่าย จักบ่ายเท่าใดล่ะ
บ่าย 3
กุ้งกับหมึกข่อยทำความสะอาดใส่ตู้เย็นเมี้ยนเฮียบฮ้อยแต่มื้อวาน มื้อซืนพุ้น ว่าสิผัดอันน่ะวุ้นเส้นให้เด็กน้อยกิน ยังบ่ได้ผัดเท่าปานนี้ หาก็สิผัดมื้อนี้
ไข่ในเฮือนใส่บ่
ฮะ ใส่ก็ได้
ออกมาเลย
จักหน่วยสองบ่
อันนี้หมึกเดี๋ยวข่อยสิปรุงแม่นทางเทิงเด็ก ใส่กระเทียมใส่
โอ้
จะทำมันก็เปื่อย
โอ้ แซ่บ
ผัดวุ้นเส้นใส่อันนะ อาหารทะเล ใส่ไข่สองหน่วย สบายดี สบายดีตอนบ่ายเด้อ สบายดีทุกคน มาพบกับช่องมิ้นอินดี้ ข่อยสิมาผัดวุ้นเส้นใส่อาหารทะเล แล้วก็ใส่ไข่สองหน่วย กำลังสิผัด ผัดวุ้นเส้นนี่ข่อยว่าสิผัดสองมื้อหลังพุ้น แต่ว่ายังบ่ทันผัด หากะว่างมื้อนี้จั่งสิได้มาผัด อันนี้หมึกกับกุ้งข่อยแช่เย็นเมี้ยน ข่อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแช่เย็นเมี้ยน ข่อยสิเจียวกระเทียมให้มันแหมก่อน แล้วข่อยจั่งสิเอาไข่สองหน่วยนี้ลง กินใส่ๆ เนาะ โอ้ย คือบ่แห้ง
เอ้า มันยังบ่ทันเฮืองทันหยังเจ้าก็เฮ็ดแหละ เอากูส่องเบิ่ง เฮ็ดแล้วแหละ อันนี้มึงนี่แหละ แบบนั้น ว่าแล้วนะ ไข่ก็ทับใส่ อันนี้นะก็มีสีขาวใส่ให้มันมีสีสัน ล้างเอาใส่น้ำ เออ ว่าใครก็บ่มี
ไปบีบน้ำก็ได้
ใส่
ป้าแล้วทำมา
เฮ็ดแบบ
เฮ็ดแต่ กะลุกกะโหลเลย เมิดซอสหอยเฮาพี่น้องเอ้ย โอ้ย ซอสหอย ใส่ซุป ใส่ขนมเอา
โอ้ย มันสิเค็ม
บ่เค็มแน่ รสรุ่นนี้ฮะ
เออ อย่าเว้า
ชูรสใส่บ่หลายเด้อ เอาสิเน้นขนม
บ่หลายเด้อ
เอาเห็ด เกดลืมเห็ด
เอาซอยสิ
ใส่บ่ มันแซ่บนะเห็ดอีก
สิแซ่บ
เฮาสิปรุงรวมกันบาดเดียวเลย อย่าไปกะล่นมันหลาย อย่ามันเปื่อยเอง
โอ้ มันจะไปเปื่อยเนาะ
เอาหม้อโพดไปแล้วมันเปื่อยเลย
โอ้ แล้วมันเค็ม
อย่าไปกะล่นมันหลาย แข็ง ถาดก็คือว่า
แช่แล้วก็บ่ได้
เส้นลงมาเลยพี่น้อง เส้นจ้า มีซอสหมากเล่นบ่เกะ มีซอสหมากเล่นบ่
ซอสหมากเล่นทางไหนบ่มีได๋ คือบ่ใส่ละพริกเผา
อ้าว ก็แบ่งให้เด็กน้อยมันกลัว
มันสิเผ็ดมาแต่ทางใดพริกเผา มันเป็นหวานๆ มันมีกลิ่น
มันแช่แข็งมันไม่กินแล้ว แค่มันแข็งได้แบบนี้ แค่มันแข็งบลือแปะปะฮะ จับจับ เฮ็ดไว้ให้เด็กน้อย จักหน่อยเด็กน้อยเลิกโรงเรียนมา ให้เด็กน้อยกิน วุ้นเส้นกำลังอันน่ะ กำลังไข่ เฮาปรุงมันยังเหียบห้อยแหละซุมเจ้าเอ้ย จักหน่อยเฮาสิปรุง ค่อยใส่อันน่ะพริกเผาหน่อยหนึ่ง มันก็เลยมีสีสันขึ้นมาซุมเจ้า สุกแล้วได้นี่ ปรุงแล้วนะ ปรุงแล้วนะ แซ่บๆ เด็กๆ ชอบ เสร็จแล้ว อบวุ้นเส้นใส่กุ้งง่ายๆ สบายๆ สไตล์มินอินดี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่าย 3 โมงจ้า หิวอีกแล้ว หิวอีกแล้วพี่น้อง <laughs> กินหมดมื้อเลย แล้วก็สุกผัก อบวุ้นเส้นก่อน มา เหนียวๆ นุ่มๆ เส้นสุกโพด เส้นเปื่อยโพด แซ่บ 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 ละลายในปาก ชิมเบิ่ง ข้อยไปแช่น้ำมันวุ้นเส้นนะ แซ่บ แซ่บ นอนก็บ่หลับ 12 โมงเมื่อคืนนี่มา มาบ่ายโมงนอน เพื่อนอนหลับ นางๆ มาปะข่อย นางๆ ออกเมือก่อน 11 โมง เพิ่นไปแวะฮ้านน่ะนะ โตเคยไปหั้นแหละ เพิ่นสิถ่าอยู่นั้น เพิ่นว่า เพิ่นไปหาหมู่เพิ่น ข่อยเลยสิออกแต่เฮือนอ้นใหญ่เลยไปสู่เพิ่นอยู่นั่นแหละ เมือพร้อมกัน บัดเมือฮอด เมือปะข่อยบ่เห็น
เส้นสุกโพดเนาะ ต้ม
ข่อยซิ่งรถมาผู้เดียว ย้านอยากตาย รถใหญ่ก็บ่มี รถน้อยก็บ่มี ผู้เดียวเลย นุ่มมันนี่ก็แซ่บกัน ชิม ชิมจ้า จักหน่อยไปเอาลูก 4 โมง จักหน่อยแล้ว กินก่อนเด็กๆ เกด ตักใส่ถ้วยใส่ตู้ แม่นึกว่าแมงวันตอมเกด แมงวันตอมอยู่หั่น ร่อนครึ่งโล ปลาหมึกก็ประมาณโลหนึ่งได้ปะ ของกุ้ง กุ้งก็หวานๆ แต่น้อยมักแท้ๆ แบบนี้ เส้นนุ่มๆ อ่อนๆ ละลายในปาก แซ่บหลาย กดไลค์ทำไมอะ ฝากกดไลค์ให้มิ้นแหน่เด้อ ผู้ใดกดไลค์ ขอให้ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวด 16 เมษาที่จะมาถึงนี้เด้อ